สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจากฝรั่งเศสนะคะ ทะเลฝรั่งเศส ทะเลแถวบ้านนะคะ ยามเช้าอากาศดีมากนะคะ อากาศดีมาก สวัสดีวันสิ้นเดือนกันยายนนะคะ อากาศดีมากมากเลยค่ะ เช้าเช้าน้ำก็จะนิ่งนะคะ เดี๋ยวพอตอนช่วงบ่าย น้ำก็จะขึ้น ตอนนี้น้ำนิ่ง บรรยากาศยามเช้า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ช่วงเดือนตุลาไปก็จะเป็นการเริ่มเข้าสู่ฤดูหน้าหนาวแล้วนะคะ หนาวทางนี้ก็อยู่ที่ 15 องศานะคะ หนาวทางนี้แต่ก็มีแดดตลอดนะคะ หนาวทางนี้มีแดดตลอดค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่ทะเลนะคะ ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วแม่ก็มารับบรรยากาศที่ทะเล มาว่ายน้ำออกกำลังกายรับพลังดีๆที่ทะเลกันค่ะ นี่คือชีวิตกิจวัตรประจำวันของแม่ สิ่งที่ฮีลใจที่สุดของแม่ก็คือทะเลค่ะ แม่น้อง Emma เป็นคนที่ชอบทะเลมากๆเลยนะคะ ชอบว่ายน้ำอาบแดดนะคะ ได้รับพลังดีๆ แล้วทำให้ร่างกายของเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตลอดทั้งวันเลยนะคะ ทะเลที่ฮีลใจนะคะ ฮีลใจมากๆ รับแสงแดด นะคะ รับพลังดีๆ ขอบคุณจักรวาลที่สวยงาม ขอบคุณนะคะ นี่แม่ก็ลงไปว่ายน้ำมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ลงไปว่ายน้ำมาแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้แม่ก็ขึ้นฝั่งมาดื่มน้ำชาอุ่นๆนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะลงไปว่ายอีกนะคะ จะหน้าหนาวหรือหน้าร้อนแม่ก็ว่ายน้ำนะคะ ก็จะอาบแดดให้อุ่นๆก่อน แล้วก็ลงว่ายน้ำ บอกเลยว่าแม่ทำแบบนี้มาเข้าเวลา เข้าเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ร่างกายปรับสภาพได้ ก็คือ ปรับสมดุลปรับ ร่างกายเรามันปรับได้แล้ว มันชินแล้วนะคะ เข้า 4 ปีแล้วที่เราทำเช่นนี้นะคะ บ้านอยู่ใกล้ทะเลเราก็ นี่เลย มีความสุขกับทะเล ทะเลที่นี่จะยาวเหยียดเลยนะคะ ทะเลทางบ้านเราทางนี้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เมืองนีส ใครมาเที่ยวนีสเนี่ยจะได้เที่ยวยาวเลยนะคะ ทางนี้จะอยู่คล้ายภูเก็ตค่ะ ก็จะเหมือนกะตะกะลน หาดราไวย์ หาดกะตะ หาดกำมะลา อะไรพวกนี้นะคะ จะยาวเหยียดเลยนะคะ ใครมาเที่ยวทางนี้ อันนี้เพื่อนของคุณแม่ก็ว่ายไปก่อนแล้วนะคะ นี่ จะบอกว่าคนมาว่ายน้ำนะคะ ก็จะมี แต่คนที่อายุเยอะนะคะ และเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ อายุมีแต่แบบว่า 70 อัพขึ้นนะคะ แล้วเขาแข็งแรงมาก เนื้อหนังของเขาก็จะ แบบแข็งอะค่ะไม่ค่อยหย่อนยานนะคะ <laughs> จากที่เราสังเกตดูนะคะ ทะเลใช่ไหมก็จะอยู่ใกล้สนามบินนะคะ เราก็จะเห็นเครื่องบิน บินข้าม น้ำทะเลเพื่อที่จะไปลงสนามบินนะคะ สนามบินก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ บ้านเราก็จะอยู่ใกล้สนามบิน อยู่ใกล้ทะเลนะคะ ใครมาเที่ยวฝั่งนีสนี่คะก็จะได้เที่ยว นีส คาน กันซูแม วินเนอร์ บลูเบแซงโลฮอง อองติฟ เที่ยวยาวไปถึงโมนาโคเลยนะคะ ใครชอบทะเลก็มาทะเล ใครชอบภูเขาก็ขึ้นภูเขา อยากเล่นหิมะก็ขึ้นไปเล่นสกีได้1ชั่วโมงนะคะ สัมผัสหิมะ ทางนี้ที่เที่ยวเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก เป็นทะเล เป็นภูเขา เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ทางนี้เป็นแหล่งเที่ยว เป็นที่เที่ยวนะคะ ทางภาคใต้ของฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปว่ายน้ำแล้วนะ ไปว่ายน้ำรอบสอง ว่ายน้ำเสร็จแล้วแม่ก็จะไป อาบน้ำกินข้าว นะคะ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปไถนานะคะ ไปไถนาทำงานหาเงิน เสร็จแล้วก็ไปทำหน้าที่แม่รับลูกเลิกจากโรงเรียนนะคะ นี่แหละชีวิตกิจประจำวันของเราที่ฝรั่งเศส ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ขอบคุณพลังดีๆ นะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของแม่ Emma ของการว่ายน้ำนะคะ เรามาออกกำลังกายกับน้ำ เย็นกันนะคะ แล้วพอเราขึ้นมาร่างกายเราจะรู้สดชื่นมากๆเลย มันจะกระปรี้กระเปร่าสดชื่นหายปวดหายเมื่อย ใครที่ทำงานหนักๆมีอาการปวดการเมื่อยเนี่ย แนะนำให้มาลงน้ำทะเลตอนช่วงเช้าๆเย็นๆเลยนะคะ เนี่ยจะรู้สึกดีมากๆเลย นะคะ มาค่ะ มาว่ายน้ำกันค่ะ